สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาให้ดูต้น ยามาลาบนะครับผม ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่า ถ้าไม่ถูกก็ต้องขออภัยนะครับผม ยามาลาบ รอบที่แล้วผมก็มารอบนึงแล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ทำคลิปลง วันนี้ผมก็เลยมาถ่ายคลิป อัปเดตให้ดูนะครับผม เนี่ยรอบที่แล้วผมไลฟ์สดนี่ฮะ อันนี้ผมดัดแล้วนะฮะ ผมดัดแล้วผมก็แต่ง ตามบ้าบองผมเองนะครับผม ไม่ได้มีสูตรอะไรเลยนะ แล้วก็ไม่ได้มีความรู้หรอก แต่ว่า เห็นเขาทำแล้วมันสวยก็เลยอยากลองทำดู ผมเอาทองแดงดัดนะฮะ มันไม่ใช่เป็นลวดของดัดของมันเอง แต่ว่าเขาบอกว่าเอาทองแดงก็ได้ เพราะว่ามันไม่เป็นสนิมเนี่ยฮะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึง ว่ามันจะรอดหรือมันจะไม่รอดนะฮะ ผมก็ทำได้แค่ประมาณนี้ครับผม เนี่ย เอาแก้ว <laughs> เอาแก้วอะไรนะ แก้วอเมซอน ดัดแต่งนี่ไง รูปร่างมันก็จะประมาณนี้นะ ภาพโดยรวม เดี๋ยวเรามาลุ้นอีกทีนึงนะว่ามันจะติดหรือไม่ติดจะรอดหรือไม่รอดหรือจะตายยังไงนะฮะ อันนี้ก็เสร็จแล้วแหละ เดี๋ยวผมก็จะไปตั้งไว้ ส่วนนี้ก็อีกต้นหนึ่ง เนี่ยฮะ ไม่รู้ว่ามองเห็นชัดหรือเปล่า เนี่ยฮะ มับอย่างนี้เลย เนี่ย อันนี้เขาเรียกต้นอะไรผมก็ไม่รู้หรอกนะ ผมขี่จักรยานไปผมไปหาถ่ายรูปเล่นแล้วผมเห็นมัน ตั้งสูงสวยดี ต้นมันเกิดอยู่ตามป่านี่นะฮะ ผมก็ลอง ถอนมาลองมาปลูกดู ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่า แล้วก็รอลุ้นไปอีกทีนึงนะฮะ ถ้ามันติด ถ้ามันออกดอก ถ้ามันแบบมันฟื้นแล้ว เดี๋ยวผมจะอัดคลิปให้ดูนะฮะ แล้วก็ต้น ยาวราบด้วยเนี่ยครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ